หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
เงินติดล้อสวัสดีครับ
เงินติดล้อสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องเจน วางแผนไปเที่ยวไหนบ้างเปล่าช่วงนี้
โอ้ยเห็นคนเขาไปเที่ยวกันแล้วน่าอิจฉามากค่ะเจนก็อยากไปแต่แอบกลัวนิดๆก็เลยยังไม่ได้ไปค่ะก็เลยอยู่ห้องทำกับข้าวค่ะ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีการวางแผนไปเที่ยวไหนหรือเปล่า อย่างไรแล้วนะครับ ก็ขอระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงครับผม
แล้วพี่เควินล่ะคะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ยุ่งนิดนึงครับน้องเจน พอดีมีเคสเข้ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องหนี้ค่อนข้างมาก และที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับน้องเจน
อะไรคะ
ส่วนใหญ่อายุยังน้อยอยู่เลย
โอ้ตรงกับข้อมูลที่เจนอ่านมาเลยค่ะข้อมูลจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติค่ะระบุว่ากลุ่มที่สร้างหนี้มากที่สุดนะคือกลุ่ม Gen Y ค่ะช่วงอายุประมาณ 21-38 ปีประมาณอายุเท่าเจนเลย
อืม อื้อฮือ
นะคะ รองลงมาก็คือ Gen Z ค่ะอายุน้อยกว่า 21 ปีค่ะ
นี่มันเจนพี่เลยเนี่ย
โอ้โหแปลว่าพี่ต้องอยู่ในกลุ่มตัวอย่างนี้เลยใช่ไหม
<laughs>
1,515 คนค่ะเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Y เนี่ย จะมีพฤติกรรมค่ะที่ชอบความบันเทิงชอบซื้อของที่เรียกว่ามันต้องมีค่ะหมดไปกับของฟุ่มเฟือยตามกระแสแบบนี้แหละนะคะทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มมีหนี้ที่สะสมและเริ่มจะเป็นหนี้เสีย
อื ม อืม อ๋อโอเคเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับซึ่งมันตรงกับที่พี่กำลังพบอยู่
มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
วันนี้เลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวจริงๆไม่มีตัวแสดงนะครับให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน
เคสนี้เล่นจริงเจ็บจริงอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับบอกก่อนนะครับก็คือเราได้รับการอนุญาตจากเจ้าของเรื่องเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลที่เป็นระบุตัวตนของเขานะครับ
โอเคค่ะพี่เควินเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเคสนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับย้อนไปเมื่อประมาณเดือนกันยาที่ผ่านมาครับผมพี่ได้รับการติดต่อจากน้องคนหนึ่งครับเขาว่าบอกว่ามีปัญหาหนี้อยากหมดหนี้แล้วอะทำยังไงดี พี่ก็เลยให้เขาเล่าปัญหาทั้งหมดให้พี่ฟังว่า
ค่ะ
มันที่มามันเป็นยังไงจนทราบเลยครับว่าที่มาของหนี้1,700,000เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
1.7 ล้านเจนขอเดาได้ไหม
อะว่า
น่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหรือเปล่านี่เป็นล้านขนาดนี้
ไม่ใช่เลยครับน้องเจนหนี้ของเขาทุกตัวไม่มีอะไรที่เป็นสินทรัพย์เลย
เฮ้ยหมายความว่าไงคะเนี่ย
มันเป็นหนี้ที่เกิดจากการจับจ่ายใช้สอยอยากมีอยากได้ใช้จ่ายเกินตัวอะไรประมาณเนี้ยต่อให้หนี้หมดนะครับน้องเจนก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีที่ดินใดๆทั้งสิ้น
อ๋อเพราะปกติถ้าซื้อบ้านราคาเป็นล้านใช่ไหมคะหมดหนี้แล้วก็ยังมีบ้านที่ราคามูลค่าเป็นล้านเช่นเดียวกันแต่นี่คือเป็นหนี้บริโภคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
32ครับ
เฮ้ยตรงกับข้อมูลของเจนเลยเป็นกลุ่ม Gen Y เหมือนกันด้วยนะคะ
อืม
แบบนี้คือโหพอฟังแบบนี้แล้วรู้เลยว่าอายุน้อยมีหนี้เป็นล้าน
ใช่ครับผมแล้วคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับอายุน้อยร้อยล้านแต่วันนี้ครับเคสที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังก็คืออายุน้อยหนี้เป็นล้าน <chuckles> นะครับ
โอ้โห แล้วจุดเริ่มต้นของหนี้มันคือยังไงคะเจคิดว่านี้น่าจะเป็นเคสที่ดีมากเลยนะเพราะคนเราก็น่าจะอยู่ช่วงวัยกันน้อยๆอยู่แบบนี้
อืม
เออ
ย้อนไปตอนนั้นน้องเขาอายุ24นะครับตอนนั้นเริ่มทำงานใหม่ๆครับแล้วก็ได้มีโอกาสสร้างเครดิตให้กับตัวเองพอดีมีเพื่อนที่เป็นเซลล์บัตรเครดิตก็เลยเชิญชวนให้เขาเนี่ยเปิดบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดต่างๆมากมายเลย
ค่ะ อืม
นะครับเปิดถึง11ใบเลยนะครับน้องเจน
11ใบเยอะมากเลยนะคะ
อืม น้องเล่าความรู้สึกตอนนั้นให้ฟังว่าโอ้โฮ <tsk> เหมือนหนูเหมือนมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างมากเลยอะหนูอยากได้อะไรก็ได้อยากไปไหนก็ได้ไปมันช่างมีความสุขอะไรเช่นนี้
เออ เออ โอ้โฮฟังแล้วก็มีความสุขตามเลยค่ะ
อยากเป็นแบบนี้ใช่ไหม
<chuckles> อยากมีความสุขแบบนั้นบ้างจังเลย
<laughs> เดี๋ยวฟังก่อนนะครับโอเคมีความสุขนะตอนใช้จ่ายอะใช่นะครับแต่พี่นึกถึงคำหนึ่งเลยครับน้องเจน
ค่ะ
ตอนรูดมันตอนจ่ายมึน
โอ๊ยก็ควรจะมึนนะคะ11ใบจ่ายเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับเพราะเงินเดือนออกมาก็ต้องนำมาจ่ายค่าบัตรที่เรารูดระหว่างเดือนไป
อืมแต่เดี๋ยวนะคะพี่เควินคนเราก็สามารถจ่ายขั้นต่ำได้นะคะ
นะครับประมาณนี้ อืม
ก็ปกตินะคะ
ใช่เลยมันเป็นแนวความคิดของน้องคนนี้เลยนะครับแต่พอใช้หลายๆบัตรเข้าต่อให้จ่ายขั้นต่ำก็เริ่มจ่ายไม่ไหวแล้วครับและที่สำคัญคือหนี้ไม่ลดลงเลยมีแต่พันจะเพิ่มขึ้นด้วย
อืม ทำไมล่ะคะ
ก็เกิดจากการที่เขาจ่ายขั้นต่ำเนี่ยแล้วดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับอยู่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
16% ขึ้นไปอะนะครับ
อืม
พอจ่ายขั้นต่ำส่วนใหญ่จะไปเป็นดอกเบี้ย
อืม
เข้าเงินต้นแค่บางส่วนเอง
อืม
และด้วยพฤติกรรมในการใช้จ่ายของน้องเขานะจ่ายเสร็จปุ๊บรูดต่อเลย
อืม
หนักเข้าพอไม่ไหวหยุดจ่าย
อ๋อ
พอหยุดจ่ายกลายเป็นหนี้เสียอย่างที่น้องเจนเกริ่นมาช่วงต้นนะครับก็ทำให้ไม่สามารถขอสินเชื่อในระบบได้
อ๋อ
ก็เริ่มก้าวเข้าไปขอสินเชื่อนอกระบบ
อุ๊ยคำว่านอกระบบพอฟังแล้วมันขนลุกเลยค่ะ
อา
เฮ้ยเราพูดกันมาตลอดเลยนะว่านอกระบบมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะแต่เจนเชื่อว่านะทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะก็คือตอนเนี้ยเรามีเรื่องของเทคโนโลยีทำให้เรามีชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะพี่เควิน
อืมมันทำให้พี่นึกถึงคุณหนุ่มปิยศักดิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเงินติดล้อที่เคยได้กล่าวไว้ครับว่าบริษัทหลายๆบริษัทนะครับพยายามทำระบบให้มันเชื่อมต่อกันเพื่อความสะดวกและรวดเร็วของผู้บริโภค
อืม ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นการช้อปปิ้งออนไลน์อะ
อืม
ความสะดวกก็คือสามารถช้อปปิ้งได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีวันหยุดจริงไหม
เออ จริงเพราะล่าสุดก็สั่งของในห้องน้ำค่ะโอ้โฮยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคน
สั่งของ อานะครับแล้วมันก็ไปเชื่อมต่อระบบการชำระนะครับเราเลือกสินค้าก็มาชำระต่อว่า
อา
จะตัดผ่านบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคารก็แล้วแต่มันเชื่อมต่อได้สะดวกและรวดเร็วเนาะ
เออ ค่ะ
พอถึงขั้นตอนการขนส่ง
อืม
ก็มีขนส่งต่างๆหลายๆบริษัทมารองรับ
อืม
ทราบมาว่านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าคือสามารถสั่งของวันเนี้ยวันนี้มาส่งได้เลย
เฮ้ยจริงสิพี่เควินเพราะเจนก็เพิ่งสั่งของมา2ชั่วโมงมาถึงแล้ว
อืม โอ้โฮอันนี้จากประสบการณ์ของเราทั้งสองคนเลยเนาะคือพอเราเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บ
เออ
ตอนกดลดชำระเงินเนี่ย มันเด้งปุ๊บตัดบัญชีบัตรเครดิตเรียบร้อยเลย
ใช่
จริงๆน่าจะมีแบบเด้งเตือนมานิดนึงคุณมั่นใจแล้วใช่ไหมจะซื้อสินค้าชิ้นนี้ อ่ะโอเค
<laughs> โอ้ถ้ามีก็คงดีนะคะแต่มันไม่มีนี่สิ
เออนะครับเราก็ต้องยับยั้งชั่งใจด้วยตัวเองไม่เช่นนั้นนะครับอาจจะเกิดปัญหาทางการเงินแบบเคสตัวอย่างนี้ก็เป็นไปได้อืม
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วพี่ช่วยบอกกล่าวหน่อยได้ไหมว่าพี่ให้คำปรึกษาเคสนั้นยังไงบ้างแล้วเคสนั้นแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
อืมสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกเลย ต้องตั้งสติ
อืม
นะครับเรื่องนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวต้องคุยกับคนรอบข้างยกตัวอย่างน้องคนเนี้ยก็ไม่ไหวแล้วอะเก็บไว้คนเดียวก็เลยวิ่งเข้ามาคุยกับพี่ว่าเฮ้ยหนูมีปัญหาเนี้ยหาแนวทางออกยังไงดีนะครับอันที่2พี่ก็เลยต้องบอกถ้าจะแก้หนี้ต้องหยุดก่อนหนี้เพิ่มไม่งั้นเดี๋ยวจะแก้ไม่ไหวนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันที่3แก้หนี้ให้โฟกัสอย่าโฟกัสที่หนี้
อืม
ให้โฟกัสที่กระแสเงินสดครับเจน
โฟกัสกระแสเงินสดคืออะไรอะคะ
อืม หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยเงินเดือนออกมาอยากแก้หนี้ต้องจ่ายหนี้ให้หมดเลยทีเดียว
อืม
จนไม่คำนึงถึงเงินที่จะใช้จ่ายระหว่างเดือน
ก็เขากลัวเครดิตเสียไง
เอออะไรแบบนั้นน่ะพอเงินไม่พอใช้จ่าย ในแต่ละเดือนทำไงครับก็กู้ใหม่
อ๋อ
แบบเนี้ยมันก็จะเป็นหนี้วนไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่มีวันหมดครับสิ่งที่ต้องรู้คือรายรับกับรายจ่ายที่แท้จริงของเรา
อา
อาและ2ตัวเนี้ย หักลบกันต้องไม่เกิดการติดลบ
อ๋อหมายถึงว่าสภาพคล่องในแต่ละเดือนค่ะหักลบกันแล้วไม่ควรจะติดลบใช่ไหมคะ
ใช
รู้เลยอย่างนี้ต้องใช้บัญชีรายจ่ายช่วยค่ะพี่เควิน
่ ถูกต้องเลยครับจดเพื่อให้เห็นเราเห็นรายรับรายจ่ายที่แท้จริงในแต่ละเดือนว่าเราหมดไปกับค่าอะไรบ้างแล้วเอามาสรุปในงบรายรับรายจ่ายเพื่อดูว่าเราสามารถปรับลดอะไรได้บ้างครับ
อา อาเคสนี้ไม่มีปัญหากับการจดบัญชีรายจ่ายไหมพี่เควิน
ในช่วงแรกมีครับผม จดแล้วหนูลืมเอาสมุดวางไว้ตรงไหนหาไม่เจอ กินอะไรมาถ้าระหว่างวันไม่รู้กลับมาถึงที่บ้านลืมหมดก็เลยไม่ได้จดอะไรในช่วงแรกประมาณนี้
เป็นเหมือนเจนเลยค่ะเคยเจอกรณีที่น้ำหกใส่สมุดหายหมดเลยนะคะ
โอ้โฮ
วันนี้ค่ะมันก็เลยเป็นเหมือน pain point ที่ทางทีมงานเราค่ะคุยกันแล้วว่าเฮ้ยบัญชีรายจ่ายมันดีนะเราก็เลยจัดการสร้างแอปตัวหนึ่งขึ้นมาค่ะ
อืม
ชื่อว่าแอปชั่งใจค่ะแอปตัวนี้ดีมากเลยนะช่วยเราในการจดบัญชีแล้วและรายรับรายจ่ายให้ง่ายขึ้นค่ะแถมมีการแจ้งเตือนให้เราจดบัญชีทุกวันด้วยนะคะมันจะแจ้งนะจดหรือยังจดหรือยังอย่างนี้เลย
โอ้โฮ อืม โอ้โฮ ดีๆ <chuckles>
และยังมีฟังก์ชันตั้งเป้าหมายการออมอีกด้วยค่ะหน้าตาก็น่ารักมากนะคะเห็นแล้วนะบอกเลยว่าทุกคนต้องอยากใช้ค่ะ
อืม โอ้
สามารถดาวน์โหลดได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะและแถมแอปนี้ฟรีพูดเลย
โอ้ โฮสุดยอดเลยครับก็เชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับดาวน์โหลดไปใช้งานกันนะครับเพื่อประโยชน์นะครับผมเองก็ดาวน์โหลดมาแล้วครับใช้งานง่ายมากๆเลยครับอา
ฟรี ใช่ไหมล่ะ
อา ถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะหมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ก็เท่าที่สังเกตดูที่เราคุยกันก็คือยุคสมัยเนี้ยระบบเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นก็จริงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพฤติกรรมของเรา ก่อนที่เราจะใช้จ่ายนะครับอยากจะให้ยับยั้งชั่งใจดูว่าสิ่งนั้นน่ะมันจำเป็นหรือแค่เราอยากได้โอเคไหมครับต่อให้ระบบดีแค่ไหนไม่ต้องกังวลครับเรามีการยับยั้งชั่งใจมันก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาทางการเงินตามมาภายหลัง
อืม อืมเหมือนคำที่พี่เควินเคยบอกเจนไว้เลยคือคิดก่อนซื้อนั่นเองค่ะโอเคหมดเวลาของเราลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วแล้วกันเนาะ
คิดก่อนซื้อ เออ
<laughs> เดี๋ยวไปวางแผนเที่ยวกันต่อนะคะโอเค
โอเคครับ
เงินติดล้อขอบคุณค่ะ
เงินติดล้อขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้ากับเราติดล้อชวนรู้